อยู่กับ Golden Spin Team of the Year นะครับวันนี้เราจะมาหมุนกงล้อประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับและกิจกรรมที่หลายๆ คนเก็งเอาไว้นะฮะ Golden Spin เพื่อล่า Team of the Year ได้มาแล้วนะครับผมในวันนี้จัดไปดิ ด้วยงบประมาณ มีแค่นี้แหละ เอาก่อนรอบหนึ่งอยากดูอีกก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้กับโปรโมชั่นของเครื่องเล็มขนน้องชายด้วยนะฮะสำหรับไข่กูมิ่งไข่กิมเมอร์นะฮะ มีส่วนลดด้วยนะ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับกูเริ่มยังไงดีวะเนี่ย มันต้องออกสองใช่ไหมเอาอะไรออกดีวะ อันที่มันลุ้นทีวายไม่ออกนะ กูรูนี่โอ้โหบวกห้าเลยเหรอ ถ้ามันระเบิดมาที่ตัวเทพๆเนี่ยอาจจะต้องเอาเงินออกว่ะ รอบนี้โอ้โห แต่เงินแม่งเยอะมาก คือน้อยสุดหมื่นล้านเลยเหรอ คือเติมบาทเดียวนี่มีโอกาสได้หมื่นล้านสูงมากเลยครับ โอ้โห อันที่สองห้าหมื่นล้านมันได้ลุ้นหมดเลยว่ะ แต่ไม่อยากเอาเงินออกอะคือเอาเงินออกไม่ไม่คุ้ม โอเคไม่เป็นไร รอบนี้ผมเอา หนึ่งหมื่นล้านและ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านออกนะครับ เพราะว่าผมจะมาลองให้ดูนะว่าไอ้สองใบเนี่ยกดมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่เอาเงินออกหรือเปล่าโอเคไหมคือเงินเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันได้เงิน แต่ไอ้สองอันเนี้ยเราไม่รู้ไงเราไม่สามารถทราบได้เลยนะครับว่าอะไรจะออกนะ อาจจะเป็น Team of the Year ที่แบบว่า เบิ่มเบิ่มอะไรเงี้ย เออหรือว่าโดกูรูออกเงี้ยก็ล้านล้านนะบวกหนึ่งมันหอมหวานหอมรันจวนใจเหลือเกินนะครับการแบบนี้การันตีแต่เกลือ เดี๋ยวมึงดู ด้วยพลังแห่งผลมือท่องมือท่อง ใช้เงิน หนึ่งหมื่น และ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านในการเส้นสังเวยนะครับผม อัญเชิญแบบพิเศษหนึ่งบาท จังหวะนี้ อัญเชิญมาหน่อย เฮ้ย บาทเดียวพี่แบบสร้างตำนานอีกแล้ววะ Golden Spin หมุนกงล้อประวัติศาสตร์ว่ะทำไมมันมืดๆไปอ่ะเฮ้ยแสงสว่างมีไหมเนี่ยทำไมที่ปลายทางมันมืดมิดเช่นนี้เนาะเอ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโหลดนานเกินเฮ้ยโหลดนานแบบนี้เขาเรียกว่าเซิร์ฟดีมีคุณภาพ มันโหลดนานแปลกๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าพลังมันเยอะไงคือพลังเยอะเนี่ยเลขมันเยอะข้อมูลมันดาวน์โหลดอะแบบว่าใช้เวลาเนิ่นนานอะและจังหวะนี้พี่ก็ไปทีนี้ ยังไง ประวัติศาสตร์ต้องจารึก โอ้ไม่มีไฟว่ะ โอ้ชาก้าคุณเคยพบเจอปัญหาในที่ลับใช่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นความชื้นความคันมังกรกินมี่เจอสาวแล้วสาวเบอร์หน้าหนีวันนี้พี่นั้นมีของดีมานำเหนอนะครับนั่นก็คือเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะฮะไข่กูมิ่งไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอด้วยนวัตกรรมเซฟเทคนอกจากเล็มไข่แล้วนั้นยังสามารถเล็มส่วนอื่นได้อีกด้วยนะครับใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยนะคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับกันน้ำดีมากๆปีสองพันยี่สิบห้าแล้วใครอยากหล่อเท่เหมือนพี่เนี่ยต้องไข่กูมิ่งได้เลยนะครับระวังของปลอมด้วยนะของแท้กดช้อปปิ้งที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะร้านอื่นระวังของปลอมและนี่คือแว่นออฟตัสโฮเวอร์ สองจุดศูนย์ ที่ผมใช้ปกป้องลูกตาจากแสงสีฟ้านะครับบอกได้เลยว่าใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นนะครับวัสดุเบาสบายไม่ระคายเคืองหูน้ำหนักเบาบิดงอได้ทนทานมากๆซื้อทีนี่ใช้ยันเซิร์ฟปิดนะครับแถมไม่พอถ้าใช้โค้ดฟีฟ่า What the fuck รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยนะกองเชียร์กองแย่งปกป้องลูกตากันด้วยนะครับไปจัดกันด้วย อ่ะเก้าบาทครับเก้าบาท เนี่ยเก้าบาทได้อะไร ขอเทพๆโอ้โหใบนี้อาจจะเป็นบวกห้าตัวเทพๆนะเพลงนะ กูรูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ ร้อยสี่บวกนะเฮ้ยเราโอ้ยโปรเทคว่ะแปดแสนล้าน เนี่ยก็โอเคอันนี้สี่สิบห้าบาท ยังไงขอแบบ เจ็ดหมื่นห้าพันล้านวะน้อง ของดีว่ะเติมสักร้อยอ่ะคุ้มละ นะครับแนะนำให้ร้อยเดียวก็พอ เออ นะใครที่แบบว่า เปิดแบบงบน้อยไม่อยากเสียตังค์เยอะอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้โอ้โห ได้เรื่อง นะฮะอันนี้หลังๆมาเริ่มความคุ้มไม่ค่อยมีแล้ว ยกเว้นใครจะเหมารอบนะเหมารอบไม่รู้เท่าไหร่อุ้ย แปดล้วนนะเฮ้ยปีโคตรเยอะนะครับ ปีเยอะจัด อืม โอ้โหลุ้นบอกแปดอันนี้ก็ปีเยอะไม่ต่างกันนะฮะเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสนห้าพันล้านไม่ใช่ดิหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ที วาย อันนี้ไม่ใช่นอมินีใช่ไหมเฮ้ยมีแต่ ที วาย เลยเหรอจริงเหรอวะ ที วาย แบบเท่ๆเลยเหรอเฮ้ย ที วาย เท่ น้องอุ้ยโอ้ยอันนี้อ๋อ ที วาย นอมินี ที วาย นอมินี ที วาย แท้ที่ล็อกตัวล่างๆเนี่ย โอ้ย มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าทุกกิจกรรมอะเนาะเปิดเงินกันนะ โอ้โหถ้าเอามาอีกเท่าไหร่เนี่ยหกหมื่นห้าพันล้านใช่ไหมที่เราออกอ่ะก็เกือบสามแสนล้านนะรอบหนึ่งอ่ะรอบหนึ่งได้เงินแบบสามแสนล้านงบเท่าไหร่วะที่ใช้ไปสองพันป่ะประมาณนะครับสองพันบวกลบไอ้นี่ก่อนนึกเปล่าวะ ไม่ไม่ไม่ ที วาย บวกสามกับ ที วาย ร้อยหกอ่ะหนึ่งสามก่อนเลยครับ คุ้มค่ากับเอาตังค์ออกหรือเปล่า ต้องเกินห้าหมื่นล้านนะ อืม ต้องแบบขายออกด้วยนะ อ่าสี่หมื่นห้านะครับเอาตังค์นี่ว่ะอันนี้ดูทรงขายไม่น่าออกแต่ต่อไปอันนี้เนี่ยครับอันนี้ นะ จัดไปแต่มันออกทีวายอยู่นะ เออมันก็ไม่ได้ออกปีแบบปีที่ไม่ดีมากๆอะไรเงี้ยปีที่ใช้ไม่ได้ อ่ะไปเอาตังค์เนี่ยนะอืมอันนี้ก็ไม่ถึงหมื่นล้านอันเมื่อกี้ก็ไม่ถึงห้าหมื่นล้านพี่ว่าเลือกเงินเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่ปลอดภัยนะหรือว่าใครอยากจะลุ้นดวงก็แล้วแต่นะครับ เออเดี๋ยวพี่คิดว่ามัน อย่าไปลุ้นเลยนะครับเรารู้ๆกันอยู่ว่าเลทมัน <laughs> ไม่เปลี่ยนหน้าเลย มอลเล่นเตสเปิดอะไรก่อนดีวะ นี่ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไว้ทีหลังไว้ทีหลัง อันนี้ก่อน อันนี้น่าจะนอมินีนะจะมีไฟหรือเปล่าวะ ถ้าไฟมาก็อาจจะได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นได้เรื่องแล้วผมไม่มีไฟว่ะ โอ้ฟิลโฟเดนโอเคมาลองเล่นดูครับฟิลโฟเดนตอนนี้น่าจะเกลื่อนตลาดกันหมดแหละเอาอันไหนดีวะเอาลุ้นลุ้นแปดกันผมว่าลุ้นแปดมันไม่น่ามาแปด อืมถึงร้อยหกเนี่ยมันยากเกินป่ะ ถ้าแปดเนี่ยอาจจะเป็น อาร์ ที เอ็น นะกากาก คิดว่า วงล้อประวัติศาสตร์ไม่น่ามา ประตูแข่งเฮ้ย เฮ้ย มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียสองล้านสองล้านล้าน เบิร์แคมป์ กูคุ้มแล้วนะน้องเบิร์แคมป์ดีซีพี่เคยเปิดได้มาแล้วนะครับคือไอดีผมเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะมันจะชอบเปิดได้ตัวซ้ำๆสเปนก็มาอยู่แต่สเปนนั่นแหละเบิร์แคมป์ก็มาอยู่แต่เบิร์แคมป์น่ะเวลาตีบวกนะตีติดแต่อองลีนะอองลีปีอะไรกูก็ตีติดมาหมดแล้วเออไอดีพี่เนี่ยมันชอบซ้ำอ่ะถามว่าชีวิตจริงพี่ชอบซ้ำไหมก็พอสมควร ถ้าเจอเด็ดๆก็ซ้ำมั้งเออมันชื่นชอบอ่ะนะ เฮ้ยคุ้มแล้วว่ะน้อง เยี่ยสองล้านล้านขายออกปะน่าจะออกนะเบอร์แคมป์ใบนี้ใบนี้ใบนี้ขอไม่ไฟได้ไหม เออร่ำรวยเกินนะ โอ้ยบอกแล้วว่าอย่าไฟขอร้อง โอ้โหไฟมาทำไมเนี่ย โอ้ยังเบื่อเลยยังเบื่อเคสโปอ่ะ เออไม่ใช่มิลิโต้นะครับ เนี่ยดีโก้มิลิโต้ก็วัตถุดิบตีบวกอยู่อ่ะใบสุดท้ายครับทีวายล้วนที่ล็อกออกจากตัวล่างๆเฮ้ยดูหน่อยดิมีตัวอะไรบ้างวะขอดูก่อนได้ไหมอย่าหาว่าพี่ลำเลยพี่แค่อยากรู้พี่แค่สงสัยแค่รู้รู้อะว่ามันมีพวกจูดเจิดอะไรเงี้ยบิดิซิอุสอะไรเงี้ยโรดี้อะรู้อยู่ล่างๆอะกูอยากรู้ล่างๆมันคือใครพี่ขอเช็คข้อมูลข่าวสารนิดนึงอัปเดตหน่อยไหนล่างๆเออรีดีเกอร์ก็ได้อยู่นะ เอามาตีบอกห้าเล่นอะไรเงี้ยเตโอเฮ้ยก็ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่ซาลีบาเอ้ยก็น่าจะเหนียวแน่นอยู่นะ เทนเนอร์เอ้ยก็น่าจะเปิดบอลแม่นอยู่นะ อืมบูโน่เอ้ยเมื่อคืนก็ยิงได้อยู่นะ โรนัลโดเฮ้ยมันก็แจ่มอยู่นะ อืมโอเคไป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  ล็อกตัวล่างๆใช่ไหมล็อกมาเลยตัวไหนก็ได้กูพูดแค่นี้ขอล่างล่างล่างที่สุดเอออย่าขึ้นไปบนเยอะขอล่างที่สุดเท่าที่จะล่างได้ จัดไปครับ มาเลยครับเอาล่างที่สุดนะ อย่าขึ้นบนนะมึง ยังไง นี่ไงกองหลังที่แบบว่าอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเป็นไงกองเชียร์อาร์เซนอลก็แบบอุ้ยพี่อยากได้จังเลยครับเออพี่ไม่อยากพูดเยอะเหลืออีกพันหนึ่งจัดไปเลยเออพี่เอาตังค์ออกเลยเออ เอาจัดไป ก็ตามนั้นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะเอามาหน่อยครับอุ้ย มันมาเหมือนเดิมเลยปะมันสเต็ปเดิมเลยเหรอพี่ก็ทำเหมือนเดิมเลยไอ้เผื่อกูคุ้มอีกเขาเรียกว่า ถ้าเกิดมันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไร เออ ไม่ใช่ว่าแบบสถานการณ์ย่ำแย่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมแปลง นะ ดาลงดาโลอ่ะเล่นดีเกินไม่ก็จะเปลี่ยน เฮ้ยโจนาธานทาว่ะเอามาเล่นคู่กับซาลีบาไงเขาเรียกว่าชื่อของจองอ่ะไปจังหวะนี้ไปต่อนะครับไปต่อมาไหมนี่สามถึงห้าที่ออกแต่บวกสาม นะครับขอเทพๆเลยเทพๆอือหือมาทำไม ต่อไปครับเฮ้ย เงินเลยเหรออุ้ยอันนี้ก็ไม่ได้ลุ้นหรอก อย่างวันนี้ขอบอกแปด โอ้โห โพเทคมาหนึ่งขอนี่ไปเนี่ยอยากอยากเปิดเนี่ย โอ้ถึงแปดน่ะ เออนั่นล่ะขออะไรก็ได้หมดอ่ะโอ้โหปากกายสิทธิ์เกินพลังอำนาจแห่งผลมือเท่ามือท่องของพี่มันของจริงอย่างนั้นบอกว่าพี่เบียวเนี่ยเห็นไหมพอพี่ทำอ่ะมันก็ออกจริงแล้วบอกพี่เบียวถ้ามันไม่มีจริงอ่ะแล้วพี่จะทำได้ยังไงแบบว่าอยากได้อันเนี้ยแล้วมันออกเนี่ยคือมันเป็นพลังของผลมือเท่ามือท้อง น้อง อย่างน้อยชอบบอกพี่เบียวพี่งงมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เขาเรียกว่ามันมีทฤษฎีรองรับนะมีผลทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วบอกพี่เบียวโอ้พี่จะรั่วเลยพี่จะรั่วจริงจัดไปเนี่ยพี่ไม่ได้เบียวแต่พี่เป็นหนึ่งเดียวกับอนิเมะถูกต้อง คือไม่อยากจะพูดนะคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ใช่คนของโลกนี้นะเว้ยพี่มาจากต่างโลกนะโลกที่พี่อยู่เนี่ยคือทุกคนแบบว่าสามารถใช้พลังของผลปีศาจแล้วก็จักระแบบว่าเป็นวิชาขีดจำกัดสายเลือดนะครับนะมีเวทมนต์มีมาโฮนะฮะสามารถใช้ได้ทุกคนนะแต่ว่าพี่เกิดมานั้นไรซึ่งมาโฮหรือว่าเวทมนต์นั่นเองนะครับพี่ไม่มีเวทมนต์พี่ก็เลยไม่สามารถไปสมัครงานที่โลกของพี่ได้นะครับเออวันหนึ่งพี่ก็พยายามจะไปตักน้ำที่น้ำบ่อนะครับแล้วก็พอพี่ล่วงหล่นลงไปที่น้ำบ่อพี่ก็มาโผล่ที่ต่างโลกก็คือโลกนี้เออเป็นโลกที่คนทั่วไปเนี่ยไม่มีเวทมนต์หรือมาโฮพี่ก็เลยอยู่ได้อย่างกลมกลืนกลมเกลียวไอ้บ้าน้อง <laughs> แล้วบอกไม่เบียวไม่เบียวเล่าให้ฟังเนี่ยไม่มีใครเชื่อเว้ยว่าพี่พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อเออเอาเปิดเปิดไปเอาเปิดหมดเลยไอ้พวกเนี้ยนะสี่ชิ้นจังหวะนี้ จันเป็นหนึ่งเดียวกับอนิเมะเหรอครับเฮ้ยไฟเลย อิตาลี ใครวะ อินเตอร์อ่ะ แบ็กอินเตอร์ โอ้โหร้อยสิบเจ็ดสองแสนเลย วันไหนคุ้มจะอู้ไปเรื่อย <laughs> หูได้ใดวันไหนคุ้มมันม่วนไงมันม่วนมัน joy มีความสุขนะถ้าอย่างก็มัน happy อ่ะ พอมัน happy ปุ๊บมันก็อู้ไปเรื่อยอ่ะนั่นนะ นะครับ โอ้โหไม่มาแล้วเหรอ โอ้โหบวกเจ็ดโอ้โหมาแค่ใบเดียวเท่านั้นว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้คือหนึ่งในล้านนะพี่บอกเลยนะถ้า rate เมื่อกี้เป็น rate ปกตินะ เบิร์แคมป์นี่คือต้องใช้แบบว่าจักระเยอะมากนะครับ เฮ้ยเฮจีอีกแล้วเหรอเฮ้ย โอ้ยยี่กูนึกว่าตัวเดิมอุ้ยเกือบไปแล้วมึงเฮียของเช็คใจหายของเช็คใจหายใจคว่ำเอออาจีนี่ไปนะดุ๊บไปเล่นด้วยกันก่อนไอ้ช่วงนี้ฮอลแลนด์มาเยอะว่ะ คลิปที่แล้วก็คุณลิดมานะฮอลแลนด์ไอดีพี่ก็ออกเยอะนะไล่หลังสเปนมาเหมือนกันเออต้องแจ้งเสี่ยววาบนึกว่าสองเบิร์กแคมป์แล้วมึงเอ้ยเป็นไงแล้วเกือบไปพี่ป่านนี้เฉยๆอะไรกูจะเอาเบิร์กแคมป์ก็ได้เออแต่พี่สงสารนะชีวิตคนเราเนาะ เดนิสเบิร์กแคมป์ โอ้คุ้มจัดอะบอกเลยอะคุ้มเพราะเบิร์กแคมป์นี่แหละอุ้ย นอกสักสามร้อยก็ได้อะนะเอาจริงหากันให้ควักเอ้ยใครทักไลน์ไปแล้วเนี่ยไม่เสียสมปองอีกแล้วเหรอไหวเพื่อนรักพอดีว่าสมปองมาทำ full อาร์เซนอลอยากได้เบิร์กแคมป์ เอช จี มากๆเลยครับขายให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวบวกนอกให้แปดร้อย มึงทำทุกทีมเลยนะเฮียกูเปิดได้ตัวไหนมึงทักมาซื้อทุกตัวเลยนะ <laughs> สมปองจองทุกตัว อุ้ยทำไมวะทำไมกูเปิดได้ตัวไหนเป็นที่ต้องการหมดเลยน้องพี่ไม่เข้าใจวะอะไรวะ
อยากเห็นฟูลทีมฮอลแลนด์ที่โหดที่สุด จะเป็นไปได้ไหมครับ
อุ้ยกิตติพงษ์ทำไปแล้วอ่ะดิกิตติพงษ์เฮ้ยขอบคุณกิตติพงษ์มากครับ